รายการหนึ่งถ้วยกาแฟ
อืมผมก็ว่าจริงๆแล้วแวนโก๊ะก็เป็นศิลปินเอกของโลกที่ใครๆก็รู้จักอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งการเอาแวนโก๊ะมา ทำในเชิงไอทีมันก็เป็นมิติใหม่สำหรับยุคสมัยใหม่ นะที่เอามาไอทีมาเล่นให้มันมี movement แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือ เป็นนิมิตที่ดีสำหรับภูเก็ตนะฮะเพราะอย่างน้อยมันก็ มีคนที่สนใจด้านศิลปะที่จะ เอา ลักษณะของศิลปะมา เป็นการเผยแพร่ แล้วก็เป็นจุดศูนย์รวมนะฮะ ของการนำเสนอที่แปลกใหม่ นะฮะจริงๆแล้วก็ผมคิดว่าก็น่าจะมาชมนะฮะ เพราะอย่างน้อยมันก็เป็นโอกาสของคนที่รักและก็สนใจทางด้านศิลปะ ครับ ก็ก็ Tree O'clock ก็เป็นสถานที่ที่บรรยากาศรอบๆก็ดีมากเลยครับ
รายการหนึ่งถ้วยกาแฟ คุยกับณรงค์ชื่นนิรันดร์ กับรายการหนึ่งถ้วยกาแฟ